ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามาสนทนานะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของผมทุกๆท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะก็ อย่าลืมนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน หรือว่าต่อลูกๆหลานๆนะครับของเราก็เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็เมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ไม่ต้องเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ ได้ขออนุญาตเอาไว้นะครับก็จะไม่ได้ตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็ หากท่านไหนที่คิดว่าจะสอบถามในเรื่องนะครับมีดผมแท้ไหมมีดผมเกไหมครับมีดผมทันหลวงพ่อไหมครับอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบ ฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะ อ่าแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่สำคัญมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ไม่ต้องการคำตอบอื่นนอกจากที่จะถามคำว่ามีดผมแท้ไหมครับมีดผมทันหลวงพ่อไหมครับประมาณนี้นะ อันนี้แหละครับก็คือเมื่อตอบไปแล้วนะครับก็ถือตอบดีก็ดีไปถ้าตอบไม่ดีก็เป็นเรียกว่าไปทำลายนะ อ่าก็อยากจะให้ท่านเนี่ยค่อยๆเข้าไปศึกษานะครับเข้าไป เรียนรู้นะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นก็ ผม Nakarin มีดหมอก็ได้บอกเอาไว้นะครับมีดแต่ละเล่มนั้นจะบอกถึงยุคถึงสมัยนะที่สำคัญก็จะบอกถึงมีดหลวงพ่ออะไร ที่ยิ่งกว่านั้นก็จะบอกนะครับการตอกลายช่างไหนนะจะเป็นช่างชิมก็ดีช่าง สอนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างก็ดีนะแต่ส่วนใหญ่มีดที่ผมได้คัดเลือกเข้ามานั้นก็ล้วนแต่ว่า เป็นช่างหลักๆนะครับนะจะเป็นช่างชิมก็ดีหรือว่าจะเป็นช่างซ้อน นะหรือว่าช่างแม้นช่างไข่เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ แต่นอกนั้นก็ช่างอื่นๆก็ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอหรือว่าเจอก็ผมก็ไม่ได้ค่อยเลือกเข้ามานะ อันนี้ก็เรียนท่าน เอาไว้แบบนี้นะครับนะ อ่า เอาล่ะนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้นำเอามีดเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บแล้วก็ได้รวบรวมนะ ไว้เป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะ หลายปีเลยทีเดียวนะครับนะก็จะเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นหนุ่มๆเนี่ยก็ต้องการที่จะเขาเรียกว่ารวบรวมเพียงอย่างเดียวนะไม่ต้องการที่จะแบ่งปันไม่ต้องการที่จะ ไม่ได้คิดเอามาที่จะเอามาทำการเผยแพร่นะครับนะ แบบนี้นะสมัยวัยหนุ่มๆก็จะ เก็บซะอย่างเดียวนะส่วนใหญ่ก็จะ มุ่งหานะครับเข้ามาไว้นะครับจะเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าอายุมันมากไปแล้วนะครับก็อยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะทำการเผยแพร่นะครับนะ ก็ได้นำเอามีด ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะมีมีดยุคต้นแล้วก็จะมีมีดยุคกลางแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับที่ผมได้รวบมาไว้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดยุคต้นนะครับนะเน้นเป็นพวกด้ามไม้ฝักไม้ในยุคต้นๆในยุคเก่าว่ากันง่ายๆนะ อ่าก็เนื่องจากว่าดูเท่าไหร่ยังไงก็จะเต็มไปด้วยความ เก่าเต็มไปด้วยความคลาสสิกเต็มไปด้วยมนต์ขลังว่ากันง่ายนะ อ่าเอาละนะครับวันนี้ก็นะครับนะอย่างที่ท่านบอกนะครับที่วางอ่าที่ผมบอกนะครับว่า วาง มีดที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นล้วนแต่ว่า นะครับจะเป็นมีดด้ามไม้ก็ดีนะฝักไม้หรือเรียกว่าที่วางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นมีดควานช้างนะซะเป็นส่วนใหญ่นะ อ่าแต่ก็จะเป็นมีด ปากกานะครับขนาดเล็กวางไว้ด้านบนนะ อ่าไม้นี้นะครับนะ มีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้พูดถึงมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยก็บางท่านก็คิดว่าขึ้นชื่อว่ามีดปากกาคิดว่าจะมีเฉพาะด้ามงาฝักงานะประมาณนั้นนะครับนะ คนส่วนใหญ่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วนะครับนะ มีดด้ามไม้ฝักไม้มีดปากกาเนี่ยก็มีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดยุคต้นนะ เอาละครับวันนี้นะครับจะได้ได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะขุดว่านขนาดเล็กนะครับมาให้ท่านได้รับชมเรียกว่าเป็นมีดขุดว่านแบบปากกานะ อ่าเรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะมีความยาวก็เฉพาะ ใบก็อยู่ประมาณสักเออเขาเรียกว่าสองนิ้วกว่าๆนะครับนะประมาณนี้นะ อ่ามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ อ่าที่ผมชี้อยู่นี่นะครับนะ อ่าก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตก็คือหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะครับนะ อ่าเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่านี่ครับก็ ถือว่าเป็นมีดขนาดเล็กนะครับเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสักสองนิ้วกว่าๆรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ สี่ห้า นิ้วนะครับนะถือว่าเป็นมีดปากกาแบบ ที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันนะ ปากกาเขาเรียกว่าขุดว่านนะเป็นมีดขุดว่านแต่เป็นขุดว่านขนาดจิ๋วเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปผมพยายามที่จะ ใช้เวลาก็คือสั้นๆนะครับนะในการที่จะทำคลิปทำวิดีโอนะครับ นะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นมีด ยุคต้นๆของท่านนะ อ่านี่นะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นนี่นะครับ ด้ามและฝักนะด้ามและฝักเป็นไม้คูนนะครับนะทั้งหมดเลยนะเป็นไม้คูนพูดถึงไม้คูนนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับอันนี้คือให้ท่านได้รับชมก็คือเต็มด้ามเต็มฝักนะเต็มใบก่อนนะครับนะ ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะ ว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะครับก็นะครับพอดูในส่วนของภายนอกเสร็จแล้วนะครับลองก็เข้าไปชมในส่วนของภายในนะ นี่ผมพยายามจะซูมให้ท่านได้ ได้เห็นนะครับนะได้เห็นความ คมชัดลึกนะครับนะมีดแต่ละเล่มนะต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่านี่ก็นะครับนะ อันนี้เป็น ใบนะครับนะนี่คือซูมสุดแล้วนะครับเต็มที่เลยนะอยากให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะก็เนื่องจากว่าในส่วนของ ใบถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่นะครับเป็นมีด ขุดว่านนะเป็นมีดขุดว่าน มีความ สั้นยาวขนาดมีดปากกานะขนาดมีดปากกานะครับนะ อ่านี่ก็นะเดี๋ยวพอดึง ฝักออกมานะครับก็ลองเข้าไปชมดูนะครับภายในของฝักบ้างเพราะเมื่อสักครู่นี้ ดูภายนอกของฝักนะครับนะข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะผมพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือจนสุดของปลายฝักนะ เมื่อดูกันแล้วก็ดูกันนะครับทั้งภายนอกและภายในให้ หายหมดข้อสงสัยว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็ ให้ท่านดูนะครับนะ ต้องการให้ชมแบบลงจ้องไปเลยนะครับนะไม่มีอะไรที่จะต้องมา ปิดบังกันเอาง่ายๆนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางฝักไว้ก่อนนะ นะครับนะนี้เราลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของ นะครับนะ ใบมีดเล่มนี้นะใบมีดเล่มนี้นะครับนะ นะนี่ก็นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับเรียกว่าเป็นศิลปะนะครับนะ ศิลปะของ ช่างสอนนะครับนะเป็นมีดจริงๆเป็นมีดยุคกลางแต่ว่าเป็นอยู่ในช่วงรอยต่อของมีดยุคต้นนะครับก็คือส่งต่อเข้ามาสู่ยุคกลางนะ อ่านี่นะครับนะ อ่าเป็น ฝีไม้ลายมือนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ อ่านี่ครับก็ ลองอชมดูนะครับนะลองชมดูนะผมพยายามจะให้ท่าน เห็นหลากหลายมุมนะครับนะก็เนื่องจากว่าต้องการที่จะ ให้ท่านได้ชมรายละเอียดนะใน ของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นะ ผมจะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินสักยี่สิบนาทีประมาณนี้นะ อ่านี่นะครับนะหลักๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็จะเน้นมาให้ท่านได้ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ เมื่อท่านชมแล้วนั่นแหละครับก็ มีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าติดตรงไหนก็ อย่าเก็บนะครับนะความติดอย่าเก็บข้อสงสัยนะครับของท่านเอาไว้ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นได้เลยนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับก็ ในในทุกคำถามต้องเรียกว่า Nakarin มีดหมอนั้นก็คือมีคำตอบให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะอันนี้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับนะ ที่สำคัญนะคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงนี้อย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแผ่วๆไปหมดเลยนะ ที่สำคัญนะครับในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้อง เมื่อชมแล้วก็ต้องฉลาดเลือกนะครับนะก็หมายความว่าเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานนะครับนะ คำไหนที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมเองเมื่อพูดไปแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นขยะไปทิ้งไปได้เลยนะ ทิ้งไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะ ก็ จงเป็นผู้ที่คัดเลือกนะครับเป็นผู้ที่คัดสรรนะ ก็หมายความว่าเลือกเอาสิ่งที่ดีๆนะครับนะไปใช้งานนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะ ทุกชิ้นทุกเล่มนะครับนะต้อง เขาเรียกว่า ท่านเป็นผู้ที่เลือกท่านเป็นผู้ที่ต้องคัดสรรนะเหมือนผมไป หามีดมานะครับนะส่วนใหญ่ก็ผมก็มองว่า ผมได้คัดเลือกนะครับนะ ได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับถือว่าเป็นตะแกรงนะ ชั้นดีนะครับนะส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่มุมมองของท่านก็เราคงไม่สามารถที่จะ ไปบังคับนะครับให้ทุกท่านนั้นก็คือเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อ่าอันนี้ก็ ต้องต้องฝากเอาไว้นะครับนะ อ่าก็ หรือว่าหากท่านไหนมองว่านะครับนะ ใช่แล้วนะครับก็ ไม่จำเป็นนะครับถ้าคิดว่าใช่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ เมื่อมองเห็นแล้วตรงจริตของท่านนะครับตรงกับเซนส์ของท่านนะ เมื่อตัดสินใจแล้วตัดสินใจไปเลยครับนะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนนะ <coughs> นะครับหรือว่าหากท่านไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น สูญเสียโอกาสนะครับนะก็แทนที่จะ ได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองแต่ในที่สุดก็อาจจะต้องทิ้งของดีๆไปนะครับนะอันนี้คือข้อเสียของการปรึกษานะไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับนะระวังการปรึกษา ต้องเลือกคนต้องดูคนว่ากันง่ายนะ อ่า เอาล่ะนะครับพอท่านได้ชมในส่วนของใบเสร็จก็ลองมาดูในส่วนของกันนะครับกันมีดนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ อ่านะครับที่สำคัญมากๆก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ รองรับมวลสารต่างๆนะครับนะเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือว่าเป็นพวกแผ่นตะกรุดนะครับหรือว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ ปลุกเสกแล้วก็ได้บรรจุลงไปนะครับนะเมื่อบรรจุไปแล้วก็จะปิดด้วยคั่งนะครับนะแต่ก็ ด้วยอายุนะครับด้วยวันเดือนปีนะ มีรอยหลุดนะครับของของคั่งอยู่นะครับแต่ก็ ไม่ได้ทำให้มีดได้เสียหายอะไรนะครับนะไม่ได้มีการโยกคอนอะไรก็ยังแน่นปึ๊กอยู่นะ แต่ก็มีดทุกเล่มก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะได้มาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับเราจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ เราจะรักษาความเดิมๆนะ นะที่มองนะครับนะตรงกันก็จะมองเห็นแผ่นตะกรุดอยู่นะ นี่นะครับที่นะ อ่านี่ก็เรียกว่า ในสภาพเดิมๆเราจะไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะจะรักษาความเก่าความ อ่าเขาเรียกว่าสภาพเดิมๆเอางี้ดีกว่านะ อ่าทีนี้พอมาดูนะครับในส่วนของด้ามเนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับนะเป็นด้ามไม้นะ ไม้ทั้งหมดนะครับจะเป็นฝักก็ดีจะเป็น ด้ามก็ดีก็เป็นไม้คูนทั้ง เขาเรียกว่าทั้งเล่มเลยว่ากันง่ายๆนะไม้คูนก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะ ในเรื่องของเขาเรียกว่ามีพุทธคุณอยู่ในตัวนะเป็นไม้ทนสิทธิ์ว่ากันง่ายๆนะ อ่าอย่างนี้นะครับ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่าน เก่าหรือว่าท่านใหม่ก็ดีนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็ฝากทุกท่านนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็นะครับนะอย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ให้มีชื่อเสียงเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะ จริงๆพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับอย่างที่ทราบแล้วล่ะนะครับชื่อเสียงของนั้นของท่านนั้นต้องเรียกว่ากระจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ เราเป็นลูกเป็นหลานนะครับนะเป็นคนรุ่นหลังก็ หากท่านว่านะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นั่นแหละครับก็ส่งต่อเขาเรียกว่าไปยันลูกยันหลานยันโหลนยันเหลนมากันง่ายนะครับให้เป็นที่รู้จักของ คนรุ่นต่อๆไปนะครับไม่มีคำว่าสิ้นสุดว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไป เก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอก็มีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ